สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือรายการ RockerGameTV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญ 2 คนนะครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ คุณ Toy Story ครับ หรือคุณ
ครับสวัสดีครับ
จากรายการ Toy Game Minecraft นะครับ และ
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ channel ผมไปนะครับ ครับคนต่อไปนะครับ
คนต่อไปครับ คุณ
สวัสดีครับ
คุณลีโอ Channel นะครับ หรือคุณลีโอหรือคุณตะวันนั่นเองครับ ทักทายกันหน่อยครับ
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์อยู่ผมคุณเรียว Channel นะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
สวัสดี
คุณทายเลยครับว่า
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
เออ เกม
Happy Wheel ครับ
โหดนะเกมโหด
ไม่ใช่ Happy Wheel ครับล้อหันษาครับ
อ๋อครับรู้เรื่องครับ
โอ้โห
แหม ผมเป็นคนเก่งอังกฤษครับ
กูนี่
คุณต้องเข้าใจครับ
ครับ
โอเคครับ
กูก็
เอาคุณคิดว่าจะเล่นด่านไหนครับ ระหว่าง Play Count กับ
แต่
Rating ครับ
จ่าเลยเอามาเถอะครับเอามาเถอะครับ
ได้แล้วมาแล้วครับรีบ
ตามใจใช่ไหมครับ ผมขอ
รีบนะครับ
เป็น S2
โอเคครับ ผมขอเป็น Play Count ก็แล้วกันเล่น The Dead The Dead
เอาแบบว่าเลือดสาดครับ
โอเคครับ เอาเลือดสาดใช่ไหมฮะ
เอาคุณพ่อครับเอา
โอ้
นี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
คุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อ
เฮ้ย ลืมไปมันมีระเบิด กูลืม มีระเบิด เย็ดเด้
ตายครับ
โอ้โห
ตายตาย
เอ้าทำไมพ่อเป็นขาเบี้ยววะ
เออ
เอ้าพ่อแม่งกลับขาเดิมอุ้ย
แทกตาย
สัตว์
โอ้ยพอตัวขาดครับ
ผมไป
ลูกก็ไม่เหลือ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเลยใครเลยพี่เต้
โอ้โหโอ้โหแม่งเทพโอ้ย นี่ครับ คนเทพ เทพเกินมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้โห
เทแบบหัว
นี่ไม่ได้เล่นนานเลยนะ Happy Wheel เนี่ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับพี่น้อง
กี่ปีได้พี่
ใจเย็นครับพี่น้องโอ้โห
กี่ปีได้พี่
โอ้ย ไอ้เชี่ย อุ้ยเด้ เกือบเลยมึง
คุณบิวครับมาแข่งกับผมได้นะเกมแค่นี้
ครับ อุ้ย อุ้ย
มันสู้ชีวิตแต่ป่ะพี่
ฮะ
มันสู้ชีวิตเหลือเกินตอนแรกไม่มีแขนตอนหลังเสือกลงมาตายเออ
ใช่ เอ๊ะใช่
เนี่ยนะลูกผู้ชายตัวจริงอะ
เฮ้ยตะวันจำคลิปที่แม่
อุ้ย อุ้ย
ครับ
คลอดลูกไหม อันนี้แหละครับ เกิดมา
อ๋อ
เฮ้ย ฟังดิ คลิปนี้เอ้ย อันนี้แหละ คลิปนี้นะ ชีวิตเกิดมาสั้นเว้ย
อ่า
เหรอ
ชีวิตเกิดมาสั้น
อ่า
เย็ดเด้โอ้โห
เกิด
แม่งขับมา โอ้โห แม่งดึงแขนขาด คนสู้ชีวิตครับ
คุณนอนครับเขาเรื่อง
อุ้ย ทำไมตัวแม่งแอนลงอ้าว
คุณนอนครับเขาเรื่องก่อนนะ
อ้าว แม่ง ฟัดโลด้าเลย
หัวอุ้ยหัวขาด
โอ้โหมึงยังแถมอีก สัตว์
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ใช่ครับ
ก่อนเรื่องกันเลยนะครับมา
เราไปไกลกันแล้วนะครับ จริงไหมครับ อุ้ย
แม่งกูแดกขนมอยู่ด้วยเนี่ยตอนเนี้ยแม่ง
ทำไมมีเสียงเคี้ยวเลยครับ
อ้าว
โอ้โห
ทำไมไปซื้อนานกันเลย
โอ้โหโอ้โหคนสู้ชีวิตครับ อุ้ยเย็ดเด้
ปันปันตายตาย
อุ้ยเหลือหัวใจให้กูหน่อย
โอ้
สัตว์ไอ้กูไม่เล่นแม่งฮะ เห็นด้วยไหมครับที่ผมไม่เล่น Play 4 หรือ Xbox 720 นะครับที่กำลังจะมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ว่าอย่าสอนเด็กเล่นเลยเกมนี้ซาดิสไอ้เหี้ย ซาดิสโคตรนะครับ
เอานะครับ
อ๋อ
ชาวล็อกครับชาวล็อก
อะไรของมึงเนี่ย มึง ไอสัตว์มึง
อ้าว
<laughs> มึง
อ๋อคือว่ามันจะให้เลือกฮะว่าจะเอาอะไร
ใคร มันให้เลือกเหรอ โอเคครับกูเลือก
อ่าฮะ
Xbox นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ
ลองดิลองดิครับ
คลิปนี้ผมขอแนะนำว่า
อ้าว
ให้เด็กเล่นนะครับสอนให้เด็กเล่นได้ครับ
เพราะว่ามันเป็นล้อหันษานะครับ
18 บวกนะครับ 18 บวก
แต่มันแถะ
เล่นได้เลยครับ
มันมีลับหลังความโหดอยู่ครับ ว้าว
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วคงโหดเด็กมันจะได้จำเว้ยให้มันเล่นไปเถอะ
อุ้ย อุ้ย
เออครับ
เพื่อความสนุกเลยชาวล็อกถ้าชาวล็อกจริงต้องการเล่นเลย
อ่า
นี่
อันนี้นะครับถ้าเกิดนี่นะครับถ้าเกิดพวกเด็กไอ้พวกนี้ไปเล่นแล้วไปฆ่าคนอื่นนี่แสดงว่านั่นมันเหี้ยนะมันเหี้ยนะผู้ใหญ่ชอบโทษเกมอยู่ด้วยนะ
เป็นไงครับ วอลก้าอย่าเข้าหลังอย่าโทษเกมนะครับมันอยู่ที่การใช้โควยนะครับหรือคิดวิเคราะห์แยกแยะนั่นเองครับ
ครับ ครับ
จริงป่ะครับ
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
อุ้ยโอ้โหเย็ดเด้
ครับแต่
ครับจอบอครับจบมา
กูลองกูได้นะครับกูได้นะครับกูเล่น Halo 4 Chapter 2เกมนั่นมันเกมฮาโลเนี่ย
ฮัลโหล ครับ
ไม่ใช่กาโลนะ กาโลนั่นมันไอ้นี่จิ้งจอก จิ้งจอกอะไรวะ เมื่อก่อนโคตรชอบดูอะ ฮาโล
ดีไม่ดี
อุ้ยไอหาตีนหัก
ก็
ไอเชี่ยตีนหัก เป็นไรกับกู
เฮียแม่งเกิดมาแล้วชีวิตสั้นเนี่ยฮะ
ทำไม
เกมเนี้ยเกิดมาแล้วชีวิตสั้นเนื้อตะวันว่าไหม
เออ
เกิดมา
เออผมว่าถ้าเกิดมาปุ๊บเปิดตัวมาเว้ยปุ๊บ
ขาหัก
ตัวขาด
อุ้ยเย็ดเด้โอ้โห
อะไรประมาณนี้นะ
โอ้โหแม่งฟัด
ทะลุเข้าไปเนอะ
โลด้า
ไปปีนเลยนะ
ควายธนู
เป็นพอโล
โอฮิปโป โอมังกร
ไอ้ผมไอ้นั่นแหละไอ้ที่มันเขาเรียกว่าอะไรวะเอฟอะไรวะ
โอกระดอ
โอกระดอ
โอ้กันอ๋อ
เขาไม่ใช่โอดิวโดอะอุ้ยแม่งตีนหักเอ้า มึงโยคะแล้วหาพ่อมึงอะ มึงโยคะหาพี่มึง
ผมชอบแบบนี้ที่ว่า
กระดูกมันหักกระดูกมันหัก
ไอ้โปเกมอน
โอ้ย
นี่นะครับผม
ดีครับโยคะ
เดมากัสที่
แนะนำ ให้เด็กๆไปเล่นมานี้ครับถึงมันจะสนุกครับทำจริงได้ครับไม่เป็นอันตรายครับ
เย็ดเด้โอ้โหแม่งหลบทัน อุ้ย
แต่เข้าโรง
อ่า
ได้ไหวครับ
อ่า ถ้าเกิดเพื่อนที่โรงเรียนคุณมาหาเรื่องคุณนะเอาเกม
เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งเหาะเฉยเลย
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งกระโดดขึ้นแม่งตัวขาด
มาต่อยแม่
อุ้ยหมวกกูหมวกกู อีสัต ตายเลย
เอา headshot
Halo chapter 2เดี๋ยวกูเล่น Dead Space บ้างดีกว่า
Chapter 8
<laughs> Dead Space แม่ง
แล้วจะเลิก cast เมื่อไหร่เนี่ยคลิปเนี่ยครับ
อ๋อรอสัก 3-4 map นะครับ ผมว่า3 map อีก3 map ก็พอแล้ว
เดเป็นอะไรเดเป็นภาคอะไรพี่ น่าจะ3ใช่ไหม
โอ้โหเย็ดเด้เย็ดเด้โอ้โห
เดี๋ยว
แม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเอา channel ผมโพสต์ใต้ description ด้วยนะครับ
ได้ครับให้ channel ผม
ครับ เป็นนะผมนะครับ
โอเคเป็น channel ผมเดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไปครับลิงก์ channel นะครับ
เออ ครับแล้วก็
ครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้เลยครับสดๆเลยครับกำลังลงคลิปอยู่นะครับก็77%แล้วนะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่นะ
โอเคครับ
คลิปผมก็61นะฮะ61 แล้วนะครับที่
เฮ้ยเมื่อกี้
เย็ดเด้
ผมก็
เฮ้ย
จะมาดูนะครับ
ไอเชี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนประตูนรก
ไอสัตว์โอ้โห
โอ้
ครับอ่ะ
กูยังดิ้นอยู่เลยครับกูยังดิ้นอยู่เลยครับโอ้โห
พี่เหมือนตัว
แขนกูแทบแขน
เฮ้ยเมื่อกี้
ในคลิปนิ่งฟอเลย
กูไม่มีครับ มึงดูขากู
เฮ้ยเมื่อกี้
พี่เหมือนตัวในคลิปนิ่งฟอ
ไอ้เหี้ย
คลิปนิ่งฟอ
โอ้ ลุงไอ้ห่าไอ้เอ้า ไอสัตว์กูไม่เล่นแม่
ตายครับไม่เหลือซาก
อ้าว
กูไม่เล่นแม่งไอ้ BMX บวก Ultra อ้าว
โอ้ย พาลูกไปตายนะครับ
นี่ความโง่
เพลง
คนเป็นพ่อนะครับ ที่เอาลูกมาด้วยอ้าวพ่อแม่ง นี่ครับเวรกรรมตามสนองนะครับ
ผมว่านะ
พาลูกตายแล้วพ่อก็ต้องตายด้วยนะครับ
ถ้ามึง ใช่ครับเวรกรรมตามสนองอะ
ผมว่านะถ้าเกิด
คุณต้องเข้าใจครับเวรกรรมตามสนองอะ
คุณบิวครับถ้าเกิดผมเป็นลูกนี่ ผมไม่ขึ้นเลย
เห็นไหมครับเวรกรรมตามสนองครับหัวแม่งขาดเลยครับ จริงไหมฮะ
คุณบิวครับถ้าเกิดผมเป็นลูกผมจะไม่ขึ้นเลยรถ
ใช่ครับผมจะไม่ให้ลูกอย่างนั้นเลย
ใช่เพ
แน่นะ
ราะแม่งไม่น่าเกิดมาท้องนี้เลยเกิดมาแล้วอายุสั้นแม่ง
ใช่เกิดมาแล้วตัวอ่อนนะครับอุ้ยตูดแม่ง
โอ้พี่ครับ
ตัวอ่อนอะ
หัก
นะครับ
สงสัยแม่มันจะเล่นโยคะมากมั้งนะ
เออแม่มันเล่นโยคะมาก
เล่นจนกระดูกหัก เล่นจนกระดูกหักอะ
สงสัยใช้ สงสัยใช้ Xbox Kinect บ่อยเว้ย
พี่ไปเรียน
มันมี
<laughs>
พี่เล่น
Xbox Kinect มันไอ้นี่เว้ย
พี่เล่น
มันมีตัวเซ็นเซอร์นี่เว้ยจับพฤติกรรมของร่างกาย
ใช่ใช่ใช่
เล่นโยคะก็ได้จริงป่ะ
เจ๊งอะ
อะไรของมึงเนี่ย Go feet first อ๋อไปด้วยเท้า เอามึงโยคะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไป
ก็คือ
แล้ว
ด้วยรถ
ไปกดแซดใช่พี่
มึงโยคะแล้วเอาเหี้ยมึงโยคะแล้ว
กดแซดพี่ กดแซดกดแซดกดแซด
ไม่ต้องไปกูรู้กดแซด
แซดเลย
เย็ดเด้ <laughs> มึงจะกลับไปหาพี่มึงเหรอ
ไม่ต้องกลับแล้วครับ
เอา
เอา
กลัวมันไปไม่รอดครับมันตายครับ
มันตายแล้ว
ถ้า มึงทิ้งลูกนี่
พ่อสู้ชีวิตครับมึงดูครับพ่อสู้ชีวิต เพราะว่าลูกแม่งตายไปนานครับ
สู้ชีวิตก็จริง
DDT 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 ตบ
มึง เดี๋ยว
แต่ทิ้งลูกครับมันต้องมีเวรกรรมแน่ครับอันนี้
เย็ดเด้
ตาย
ลูก
เอา
โอ้
เออ
มึงเล่นบันจี้จัมป์นึงไงวะ
พระจี้จอมนะ
อ๋อพี่มันจะไม่ขยับแล้วมันจะไม่ไปไหนแล้วอยู่แค่นั้นแหละ
ปล่อยไปครับความพยายาม
เพราะว่าลมมันต้าน
มันมีตัวต้านอยู่ มันบอกว่าให้ไปด้วยเท้า
นะ
แล้วแขนกูก็ไม่มีด้วย
ก็คือว่าถ้าเกิดพี่ ก็คือว่าพี่ปั่นมันอะไรแล้วพี่ก็ปล่อยตัวมาเลยอะ
ใช่ แขนมันขาดเฮ้ยถ้าแขนมันอยู่นะมันจะช่วยดิ้นหน่อยเว้ย
พี่
เออช่วยดิ้นเว้ย
เออแม่งอันนี้ไม่มีแขน
โปโก้จำ
แม่ง
ไอ้ห่า โกโก้ขันอีกแล้ว
โอ้โหตดดาที่ผมเล่นแล้ว ดาที่ผมเล่นแล้วหาแต่ละ ผมนี่ที่เกี่ยวขาดเลยกระโดดอย่างเดียว
เป็นไงเป็นไงโอ้โหเย็ดเด้ เย็ดเด้ loser ขี้แพ้
เยดโดโอริโอเอ้ยเยดโดเอสโอพกปืน
โอ้โหมุกพี่เบย์แล้วนะครับท่านผู้ชม คุณเบลิเฟอร์เขานะครับ นี่ครับดูครับนี่ความสามารถของชายคนนี้นะครับ นี่ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม
เอ้ยพี่ผม
เป็นไงครับโอ้โห
พี่
คุณดูครับ
สามารถสามารถตายแบบเลือดสาดได้ครับ
พี่
จัสตินบีเบอร์จัสตินบีเบอร์ตอนโตนะครับ
คิดดู
พี่ผมว่านะ
เป็นไงครับ
น่าจะเอามูฟี่ดิโซชันมาเล่นมากกว่า
เออ
อะไรเล่นเกมนี้เหมือนศิลปะ เล่นเกมนี้เหมือนศิลปะก็เลือดมันนองไงเห็นไหม
ใช่ ถ้าคุณสร้างศิลปะไม่ได้คุณก็เปิดเพลงระหว่างเล่นก็ได้ จริงป่ะ
จะเป็นอะไรที่
ไอสัตว์
มากเลยนะ
แม่ง
เอะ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 
เฮ้ย
เอะเอะเอะ
เฮ้ยเปิดเพลงไม่ได้ เฮ้ย